ในตอนนี้ก็จะพูดถึงว่าจิตที่เข้าสู่อุปจารสมาธิ ขณะที่จิตของท่านเข้าสู่อุปจารสมาธิท่านบอกว่า ภาพต่างๆมันเกิดขึ้นมาเสมอ ครูบาอาจารย์ก็เคยแนะนำอยู่ว่าจงอย่าติดในภาพ ถ้าจิตในภาพที่ปรากฏขึ้น นั่นก็หมายความว่าใจของเราจะพลาดจากสมาธิ ท่านก็บันทึกไว้ตรงๆว่าใหม่ๆมันก็อดจะติดไม่ได้ บางทีเห็นเป็นภาพพระบ้างเป็นเทวดาผู้ชายบ้างเป็นเทวดาผู้หญิงบ้าง เป็นภาพฤาษีบ้างเป็นภาพวิมานบ้างเป็นภาพแสงสว่างบ้างซึ่งไม่เคยปรากฏการมาในการก่อน ก็อดที่จะดีใจไม่ได้เมื่อดีใจขึ้นมาภาพก็หายไป จนกว่านานแสนนานนับเป็นเวลาแรมเดือน จึงสามารถจะชนะกำลังใจได้ โดยครูบาอาจารย์ก็แนะนำไว้เสมอว่าภาพที่มันลอยมาเนี่ยอย่าสนใจ เพราะว่าถ้าสนใจแล้วจิตเราจะไม่มีสมาธิสมาธิมันจะตก คือความจริงภาพต่างๆเป็นภาพทิพย์เป็นของจริง เมื่อลอยมาแล้วก็ไม่ได้หายไป ของทิพย์ยังเป็นของทิพย์ ที่หายไปก็เพราะว่าเราสนใจว่าภาพนี้เกิดขึ้นภาพก็หายและจิตตกจากอุปจารสมาธิ ตอนนี้ขอท่านผู้รับฟัง ฟังไว้ก็นำไปเป็นเครื่องปฏิบัติ ว่ากำลังใจของเราขณะที่ทรงอุปจารสมาธิจงอย่าคิดเห็นว่าภาพที่ลอยมาที่ให้เห็น เป็นของดีของวิเศษ นั่นความจริงจิตเราเริ่มเข้าสมาธิหรืออุปจารสมาธิ เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิจิตก็เริ่มเป็นทิพย์ เมื่อจิตมันเริ่มเป็นทิพย์มันก็เริ่มจะเห็นโน่นเห็นนี่ได้บ้างแต่ว่าไม่สามารถจะบังคับจิตให้เห็นได้นอกจากว่าภาพนั้นจะปรากฏขึ้นมาเอง สำหรับการเห็นภาพอย่างนี้ทำคนเสียมาซะมากแล้ว นี่ว่าทำคนเสียมากเพราะอะไรเพราะหลงในภาพ เห็นภาพสวยสดงดงามชื่นตาชื่นใจไม่เคยเห็น แต่ว่าวันหลังนั่งอยากจะเห็นก็เกิดไม่เห็นเพราะตัวอยากเป็นกิเลสตัวอยากเป็นตัณหาตัวอยากเป็นอุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ นี่การที่เห็นภาพนั้นได้ก็เป็นภาพที่เกิดจากไม่ใช่ความอยาก แต่ความจริงภาพนั้นที่เห็นเรายังไม่ได้ทิพยคุยาน เป็นได้เพียงว่าจิตของเราจะเริ่มผ่านเข้าไปถึงอุปจารสมาธิเท่านั้น ถ้าจิตของเราตกลงมาต่ำกว่าอุปจารสมาธิเราก็ไม่เห็นภาพ ถ้าจิตของเรามีความสุขมากขึ้นถึงปฐมฌานขึ้นไปเราก็ไม่เห็นภาพ และความจริงสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือฌานจิตตั้งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลที่เรากำลังทรงอยู่ เช่นเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกและคำภาวนา ถ้าอาการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ตั้งใจกำหนดรู้ไว้เท่านั้นว่าทรงอยู่ในนามสันดานเป็นที่พอใจของเรา ถ้าถ้าอารมณ์นั้นตั้งอยู่นานจิตมีความสุขไม่มีความหวั่นไหวในอารมณ์นั่นเป็นอารมณ์ฌาน